สวัสดี ฉันชื่อเอมิลี่ ฉันรักการเรียน และใฝ่ฝันที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในด้านเคมี แต่ฉันรู้สึกเสียใจและโกรธบ่อยมาก เพราะเพื่อนร่วมชั้นของฉันชอบหัวเราะเยาะฉัน และตอนนี้แม่มีความคิดว่าฉันต้องจัดฟันเดี๋ยวนี้ และฉันไม่รู้ว่าฉันจะรอดจากการเยาะเย้ยได้อย่างไร เวลาที่ฉันจัดฟัน ในอีกแง่หนึ่ง ฉันเข้าใจว่าฟันที่คดนั้นไม่น่าดูและอาจเป็นอันตรายได้ แต่อีกแง่หนึ่งสำหรับฉัน การจัดฟันเป็นเรื่องที่น่าอายมาก และฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ฉันพยายามทำให้แม่เชื่อว่า การจัดฟันนั้นน่าอายขนาดไหน เมื่อฉันบอกว่าฉันเจ็บปวดมากในการจัดฟัน แม่บอกฉันว่าไม่ มันแค่รู้สึกอึดอัดในตอนแรก และเธอจะชินกับมัน เมื่อฉันบอกว่าการจัดฟันทำลายผิวเคลือบฟัน และมันสามารถเก็บเชื้อโรคได้ แม่ของฉันหัวเราะ เธอคือนักเคมีโนเบลในอนาคต และเธอควรรู้ว่าเครื่องมือจัดฟันถูกติดด้วยกาวจัดฟัน และมันไม่เป็นอันตรายเลย มันไม่มีผลกับน้ำลายหรืออาหาร นอกจากนี้ยังมีฟลูออไรด์ซึ่งมันมีประโยชน์อีกด้วย ดังนั้นฉันเช็คมันในอินเทอร์เน็ต และมันคือความจริง เมื่อฉันบอกแม่ว่ามันแพง เธอบอกว่าไม่ มันไม่ใช่ปัญหาของฉัน เพราะฉันยังหาเงินไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องของฉัน และเธอไม่เสียใจที่ต้องจ่ายค่าความสวยงามให้ฉัน และเมื่อฉันบอกแม่ว่ารูปร่างของฉันไม่ได้บอกว่าฉันมีฟันแบบไหน เธอถอนหายใจ และบอกว่าผู้หญิงทุกคนในครอบครัวของเรามักจะอ้วน และมันเกินกำลังที่จะเปลี่ยน แต่การจัดฟันของฉันอยู่ในมือของเธอ แน่นอน เธอมีกำลังที่จะจ่ายค่าหมอและการจัดฟัน เมื่อฉันบอกแม่ว่า ถ้าเธอให้ฉันอายในความงามของฉัน งั้นจัดฟันใสแทนการจัดฟันเหล็กจะดีกว่า เธอบอกว่านั่นมันแพงมาก ตรรกะของเธออยู่ที่ไหน แม้ว่า ใช่ การจัดฟันแบบใสนั้นแพงมาก เฉพาะเศรษฐีเท่านั้นที่จ่ายได้ และเมื่อฉันบอกแม่ว่า การดูแลการจัดฟันนั้นเป็นเรื่องยาก ฉันบอกว่ามันต้องทำความสะอาด 7-10 นาทีหลังอาหาร ไม่ใช่แค่การแปรงฟัน แต่ต้องขัดและใช้แปรงเล็กๆแบบพิเศษ และมันต้องเปลี่ยนแปรงบ่อยๆ เพราะมันจะหลุดลุ่ยเร็วมาก เธอบอกว่านั่นมันไร้สาระมาก และบอกว่าฉันจัดการมันได้ และเธอเชื่อในตัวฉัน แน่นอนว่าฉันตื่นเต้นที่เธอเชื่อในตัวฉัน แต่ความต้องการจัดฟันของฉันนั้นมันยังไม่มี และเมื่อฉันบอกแม่ว่าการจัดฟัน 6 ปีนั้นเหมือนติดคุก 6 ปี เธอหัวเราะและบอกว่าแค่ปีครึ่งก็น่าจะพอ เพราะว่าฉันยังเด็กและมันดัดได้ง่าย จากนั้นเธอขมวดคิ้วและบอกว่านั่นคือสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ ในที่สุดฉันก็เข้าใจถึงสิ่งที่รออยู่ในอนาคต หากฉันไม่ทำมันตอนนี้ และฉันคิดว่าฉันค่อนข้างเข้าใจทุกอย่าง แต่บางครั้งพวกเขาชอบหัวเราะเยาะฉันในทุกอย่างที่ฉันทำ ดูดูฮิปโปจัดฟันกำลังมา หรือดูนั่นซาลาเปาจัดฟันกำลังกลิ้งมา มันเริ่มมืดมนในความคิดของฉัน และหลังจากคำพูดของแม่ การจัดฟันมันไม่น่าอาย แต่มันดีมาก ฉันไม่สามารถหาข้อโต้แย้งแม่หรือตัวเองได้ ดังนั้นฉันต้องการความช่วยเหลือ คำแนะนำที่เป็นกันเองของคุณ คุณอาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ หรือเคยเห็นเพื่อนของคุณผ่านเรื่องนี้มา เขารอดจากช่วงเวลานั้นได้อย่างไร พวกเขาอาย หรือเขาสามารถโน้มน้าวในตัวเอง หรือคุณว่ามันเจ๋ง เขาทำมันยังไง ฉันหวังว่าจะได้รับความคิดเห็นของคุณ และอย่าลืมสมัครสมาชิกที่ความลับของหญิงสาว และคลิกกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา เจอกันเร็วนี้นะเพื่อนๆ